นมัสการครับอาจารย์ครับผม
การค่ะ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคหน่อย
เซียนหน่อยพระด้วย
ช่วยหน่อยพารวย
คนนำโชค
ป้าออนำโชค
ป้าอ่อนน้ำโชคกับ
เจอุ
เจอุ
ผ้าแห้งค่ะ
ผ้าแห้งค่าเปลี่ยนหลาย
เอาของก็เปลี่ยน
จนจำบ่ได้
อืมค่ะ
เปลี่ยนจนก็สิถูกพู้นแหล้วครับ
อืม
ค่ะ
พากันหมานบ่ล่ะบางหนึงไปหลายๆซ่อง
ก็
โอ้
ผู้ใดผู้บ่ล่ะอาจารย์เอ้
หมาน
บ่
ย
ปะกุลแล้วครับหมานกว่าหมู่เพิ่นฝันมื้อสุดท้าย
บ่
คนมีโชคไทยแน่คนมีโชคไทยแน่ว่าซั่นตอนที่ผมนั่งลงคลิปอยู่นี่ตอนเพิ่นเข้ามา
อืม อืม
ฝันเห็นรถบุญพระด้วยทะเบียน 4912
อืมทายเพิ่นบ่บัดนี้
ผมค่ายุ่งอยู่ก็เลยบ่ถ่าย
อืมแล่นอืมแล่นไปพุ่นกับบ่ทายคือ
F FC
บ่มี
กันคน
ครับ
โชคบ่มีหมานมันสิเป็นซั่น
มีโชค
บ่ได้ถ่ายเพิ่น
น่ะ
บ่แม่น
เนาะมันมื้อมื้อหวยออก
เออมันช่วงช่วงยากเนาะ
อืม
ครับ
ใช่
มื้อเลขออกพร้อมบ่เนาะ
วันหวยออก ครับ
นั่นล่ะ
ที่จริงมันแม่น <coughs> วันหวยออกนี่ดิ
ก็จะ
ที่จริงนะครับ โดยปกตินะ
ที่จริงก็ของเพิ่นน่ะ
แม่น
จับเอาของจังซั่นตัว
ต่อต่องวดกับ
อืมนั่นล่ะ
วันหวยออกนี่ครับ
แม่นแม่นของเราสิแม่นจั่งซั้นอีหลี
ครับทายแน่ทายแน่ว่าซั่นโอ้ยผมกำลังยุ่งผมบ่ทายดอกว่าซั่น
อืม
<laughs> FC คอมเมนต์มาคนมีโชคเป็นหยังคือบ่ทายว่าซั่น
มันบ่ปวดกูว่าเนี่ย
เอาครับพระอาจารย์
ว่าจั่งใด
คือว่าบ่สบายครับเป็นจั่งใดไข้ขึ้นแหน่ไป
โอ้ยไข้แล้วมื้อนี้ว่าสิไปงานอุดรไปบ่ได้ต้องให้เพิ่นไปแทน
ครับ
ว่าสิไปรับ ประกาศนียบัตร
อืม
แน่คือรับดูแต่อาจารย์
ปท 4
อ๋อ
เอ้าพระอาจารย์รับมาแล้วบ่แม่นบ่ครับ
บ่รับปท3ตัว มันได้4นี่สอบได้สอบได้ปท4นี่
อ๋อ ครับ เอาไปได้ซีแต่ยามใดครับบาดนี้
โอ้ยเพิ่นสิไปบอกคนประกาศอยู่ซั่นบ่
คือบ่ฉลองค่ะอาจารย์
ฉลองปท3แล้วเหลือแต่ปท4
ค่ะ
อืม
ปท3ก็ฉลองปี ปี6เท่าใด60เท่าใด63บ่
เอ้าเรียนออนไลน์บ่ครับพระอาจารย์หรือจั่งใด
บ่เราไปเรียนอยู่นั่นปี64สอบได้ปี64
สอบได้ปี 64มา
อืม
สองปีแล้วจ้ะ
รับ มารับปี66
มันก็โควิดในช่วงนั้นน่ะ เขาบอกเราบ่รับกรุงเทพแล้วบ่ได้ไปนี่
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยมารับอยู่อุดรเบิดก็ไปบ่ได้อีกบัดนี้ไปอุดรไปรับอยู่วัดสิมบาท
ครับ
ก็เลยให้อาจารย์เพิ่นอยู่นำนี่ไปรับแทน
ให้หลวงตาปริศนาไปรับแทน
มันไปบ่ได้มันปวดมัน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 บ่สำบาย
บ่ บ่ค่อยสำบายปานใดบ่สำบายตัวเนาะ
อืมนั่นล่ะก็เลยให้เพิ่นไปแทนซั่นนี่จังว่าได้อยู่วัดน่ะคันมาบ่เห็นนี่มื้อนี้ก็แม่นสำบายก็สิมันไปอุดรเนาะดินี่
ครับ
นั่นล่ะ
เอ้า จั่งใดพระอาจารย์ก็ต้องรอคนมีโชคซะก่อนล่ะเนาะครับ
ฮ้วย
ก่อนสิไปทางไหนก็ได้
สิตายบ่ได้สิไปรอคนมีโชคไปซั่นบ่ อันเดี๋ยวมันบ่เข้ามาจักเที่ยนี่เนาะมันบ่อันหายใจก็สิไปแล้วเด้อจะบ่อย่าฟ้าวเด้อถ้าเขามีโชคก่อนซั่นบ่
ก็จั่งซั้นตั่วก็สิว่าคนคิดฮอดกันรักกันอาจารย์
อืม คนที่คิดฮอดมันต้องให้คนมีโชคต้องคิดฮอดพระอาจารย์น่ะเขามาหาคือสิให้แล่นไปหาอยู่บ้านซั่นบ่
บ่ล่ะคิดฮอดแต่เด้ออาจารย์ จอบส่องจอบส่องมาปานใด
เอาอย่าเว้ายาวอย่าเว้ายาวเอามามาอันใด
ก็นี่ล่ะครับญ้อนคิดฮอดพระอาจารย์นี่ล่ะ
นั่นเด้
ครับครับว่า เอ่อต่องวดนี่คิดฮอดโลดครับ
มันบ่เข้าอะไรก็อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้
แล้วก็มื้อเลขออกก็คิดฮอดโลดจักเป็นจั่งใดครับคิดฮอดพระอาจารย์สองวันต่อ
นอกนั้นบ่คิดเลยบ่15มื้อนี่สิคิดฮอด12มื้อแม่นบ่มื้อวันที่ 17กับวันที่10อันกับนั้นนั้นนั้นบ่
ครับคิดฮอดอยู่สองมื้อ ครับ
บ่เดะอาจารย์ คิดฮอดซุมื้อแต่ว่าเป็นพิเศษคือมื้อต่องวดกับมื้อสุดท้าย
บัดนี้ก็โอ้งวดวันหนึ่งก็เสียดายอยู่เนาะครับอาจารย์จักเป็นจั่งใดก็คือว่าเนาะแนวทางความฝันมันก็
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นเราก็บ่รู้
มันก็บ่ฮู้เนาะมันก็เว้าให้ฟังก็ตามคือความฝันมานี่ก็เว้าตามนั้นน่ะ
ครับ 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 ตอนแรกผมก็ว่าบ้าบ่หรือว่าจะพักก่อนเนาะจัก 2-3งวดบ่แต่ว่า
อืม
FC เพิ่นว่าคนมีโชคไปหาอาจารย์ไข่เข้าบ่เข้าก็ติดตามอยู่คือเก่า
อืม
นั่นนะครับ เมื่อวานนี้ตอนที่ผมลงคลิปไปก็เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลาย
ว่า
ครับก็นี่แหละบอกให้มาหาอาจารย์ไข่ว่าซั่น
อืม
ครับก็
อาจารย์ไก่ไปสิซอกแล้วผู้ว่านี่
ก็เลยว่า ผมว่าอยู่ว่าอาจารย์ไข่ยังบ่ทันฟื้นนะ
เออเอิ้นอันนี้สิก็ไปอันนี้ญาติญาติโยมมาซั่นตัวมันโอ้ยนี่ไปซ้ำตัวญาติโยมมาซั่นตัวว่าซั่นดอก
ครับ เอาจั่งใดก็
มันต่อไปสิบ่ให้ตัวเลขบ่สิว่าแต่ความฝันให้แล้วแต่ไผเตียวบ่มันว่าซั่นดอก
เอาจั่งซั้นบ่ครับอาจารย์
เอาของซั่นล่ะงวดหน้าบ่ไหวดอกกันให้เฮาไปตีให้เพิ่นจังซี่มันหาจังแล้วเฮาเว้าความฝันเพิ่นฟังแล้วแล้วเพิ่นสิตีเอา
อืม
ซั่นนะคันงวดใดเห็นตัวเลขยังยังสิบอกจังซี่จังซี่นะ
ถ้าเห็นเป็นตัวเลขจั่งค่อยสิบอกว่าเห็นตัวใด
อืมอืมแต่ว่าความคือว่าความฝันก็คือที่เว้าให้ฟังซื่อๆนะ
ครับ ถ้าฝันบ่เป็นตัวเลขก็สิเว้าให้ฟังซื่อๆ
อืม อืมนั่นน่ะ ให้เพิ่นไปตีเอาโลดจังซี่นะ
ครับ
คันเฮาตีให้เพิ่นก็มาเสียเฮาหลายจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
จากเพิ่นเคยว่าเพิ่นตีถูกแล้วจังซี่บัดเฮาไปตีให้ว่านี่มันก็บ่แม่นของเฮาซะบัดนี้
ครับ
นั่นน่ะมันก็เลยเสียโอกาสเพิ่นไปจังซี่
คันตีเอา คันตีเอาไผเอามันนี่คือว่าโชคไผโชคมัน
เออนั่นน่ะ
จั่งซั้นเนาะครับ
อืม
บัดนี้ งวดนี้เด้อครับบัดนี้พระอาจารย์สิเว้าความฝันสู่ฟังหรือว่าสิตีให้
สิตีบ่ มันสิตี <laughs> ตีก็ตีตัว <laughs> สิเว้าความฝันให้ฟังแต่ว่ามันมันมันหักเห็นอยู่นี่แหละ
ครับ
ก็ก็ก็จะสิเว้าให้พร้อมตัวเลขกับตัวเลขเนี่ยมันเห็นตัวเลขพร้อมมันนะ
เอาลองเว้าลองม่วนดูครับพระอาจารย์ครับ
ฝันนั่นเมื่อคืนนี่ฝัน มีคนเอาอั่นเอาไข่มาให้
นั่นไข่มาอีกแล้วบาดนี้
อืมเอาไข่มาให้
ไข่บ่มาหลายงวดแล้วครับ
นั่นน่ะเมื่อคืนนี่เอาไข่มาให้พอเดียวว่าว่ามาหยังเอาไข่มาให้เอามาให้หน่วยหนึงหั่นน่ะมาหนึงว่ามาหยังก็เราก็เรียกแต่ว่าซั่นน่ะมาหยังไงบ่ถึงยามนั้นว่าซั่นดอกก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับ
วันนี้ครับอาจารย์ได้ศูนย์นะศูนย์ลึกไข่ทิ่มเลยนะ
ครับ ดึกไข่ทิ่ม
อืม
อ้าว
ลึกไข่ลงไปบ่หน้ากูจะกองน่ะลึกไป
ครับ
ลงไปแล้วก็ก็สิแตกบ่แตกก็โอ้ว่าสิหันหน้านี่ว่าสิบ่หันลงไปเบิ่งอีกนะโอ้ลองหันไปเบิ่งมันแม่นบ่มันนั่นน่ะ
ครับ
พอได้หันหันหันลงไปน่ะไข่อันนั้นมันนั่นไข่เหลืองน่ะ มันมีตัวเลขในไข่เหลืองนั่นเด้ก็สิว่าได้ดิ
อื มไข่แตก
อืมไข่แตกแล้วนะแตกแล้วมันไม่เห็นเหมือนมันในในตัวเลขในไข่น่ะ
ครับ
ไข่มันแตกมันจะเห็นตัวเลข
ครับ
เห็นนั่นเป็นนั่นหกกับหนึ่งแต่ว่าหนึ่งนี่สัตว์อี
เห็นเลขหกกับเลขหนึ่งอยู่ไข่เหลือง
อืม อืม ตัวเลขหนึ่งนี่สัตว์ก็เลขหก
เลขหนึ่งชัดกว่าเลขหก
อืมนะจักสิแม่นหยังจักสิตีเออแต่ว่าแต่ว่าเห็นเลขตัวนี้แหละ
ครับ เอามันก็
ให้เว้านำแหน่อย่าว่าไข่เหลืองก็ว่าไข่แดงซะ
เอามันเหลืองเนาะสิว่าไข่แดงอะไรยังไง
เออ เออ เอาไข่ยังไข่เออไข่แดงก็ได้เอาไข่แดงก็ได้เออเอาเอาซ้ำนี่ก็พออันบ่
ก็เขาเอิ้นว่าไข่แดงนี่
ได้เบาสำนีก็เอา ขอขอขัดจักหน่อยนะ
เออ เออ นั่นน่ะ มันก็มีซ้ำนี่แหละ
อืม ดึกไข่ถิ่ม
อืมศูนย์นี่ศูนย์
แล้ว ครับ
ว่ามาอย่างไรก็บ่ถือว่าว่าถือ
เอามายามใดก็บ่ถูก
แต่มาตัวก็จะมาสิมาร้อยกินใหญ่จังซี่นะ
ศูนย์แล้ว
ครับ
มันก็เลยดึกถิ่มจังซี่นะ
ศูนย์แล้วมาแล้วอาจารย์
ครับเคลี้ยงทิ้งเลย ไข่ให้ว่าปลาทิ้งเนาะไข่หนึ่งฟอง
อืม ตอนอันตอนดึกถิ่มผู้เอามาให้บ่เห็นเอาดิจักไปไสผู้มาให้น่ะ
อืม แล้วแล้วก่อนตอนที่มาตอนแรกเห็นเพิ่นบ่ครับ เป็นผู้จั่งใด
ก็เห็นนั่นน่ะเอามาให้น่ะ
เป็นเป็นผู้จั่งใดครับ
ฮะก็เป็นคนนี่ล่ะ
พระอาจารย์
เนี่ย
รู้จักเพิ่นบ่ครับ
บ่
อืม คนแปลกหน้า
อืม
บริวารปู่บ่หรือจั่งใดปู่ว่าปู่บ่มาดอกบริวารเพิ่นมาบ่เนาะ
เอาไข่มันน่ะเอาไข่มาก็เลยว่า ตอนนั้นตอนดึกถิ่มบ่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 อยู่แล้วจะไปไสบ่ก็บ่โดนนี่ล่ะตอนที่ดึกต้นศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ก็ว่านี่
ครับ พอไข่แตกปุ๊บ มีเลขหกกับเลขหนึ่งอยู่ไข่แดง
ไข่อืมไข่แตกไปแล้วว่าสิบ่เดี๋ยวขึ้นไปก็เลยสิขึ้นมาเทิงกุดก็เลยว่านั่นอยู่เทิงกุดก็สิเข้าไปในห้องจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวหลังมันจะบาดก็น่าจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นนี่น่ะ
แต่ว่าเลขหนึ่งชัดกว่าเลขหกอยู่ในไข่แดง ไข่แดงมันก็สิเป็นกลมๆตัวครับ
โอ้ก็สิจักแล้วสิไปฮู้จักนำบ่
อุ้ยแทบสิบ่ได้ตีเดิครับอาจารย์นี่
ฮู้จักก็เว้าตามนี่ล่ะ
ครับหกกับหนึ่งก็เห็นอยู่ชัดๆเนาะชัดหนึ่งนี่ชัดกว่านะครับ ไข่ก็เป็นศูนย์ไข่แดงก็เป็นศูนย์
อืม
มันสิเป็นศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสิไปออกลาวซะบ่เนาะ <laughs> มื้อนี้มีลาวเด้ครับ
บ่
ครับผมมื้อนี้มีเลขลาว
อืมมื้อนี้มีเลขลาวจังเฮ็ดจังเอาเอาเลขสูตรไปมื้อนี้บ่ว่าธูปหมดแล้วบ่มีธูป
ครับ
จุดลาวให้หรอก
แต่ว่าอันนี้จะเขียนให้ FC บ่เนาะครับอาจารย์ครับ
อันไหน
นี่แหละครับ เลขอยู่ในไข่นี่
ก็แล้วแต่แล้ว
เอาเขียนซะเถอะ
เขียน
ศูนย์หกหนึ่ง
จักมันเห็นหกหนึ่งจะจักศูนย์จะกับแล้วจะไปสิใส่ยังไงก็บ่ฮู้จักนี่นะ
อ๋อพระอาจารย์
แต่ว่าหนึ่งก็เขียนเน้นๆแน่จังซี่นะ
ครับหนึ่งก็เขียนเน้นๆหน่อย
อืมเพราะมันมันเห็นหนึ่งสัตว์ก่อนนะ
หนึ่งชัดถ้าเขียนหนึ่งเน้นๆเอา
ตัวทึบๆนั่นนะ
บ่ให้วิ่งบ่ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็แล้วแต่เด้อพระอาจารย์ก็บ่รับประกันปานใดพระอาจารย์บ่บ่เล่นก็เว้าตามฝันให้ฟังอะนะ
อืม ครับ
บ่มีศูนย์เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าศูนย์มาก่อนได้ค่อยได้มาเห็นไข่เนาะ
ครับ
น่ะ
เลขหนึ่งนี่ชัด กว่าเลขหกนะครับ แต่ว่าเห็นแค่สองตัวก็คือหกกับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ ตีเอาจากไข่ครับ ก็เลยเอาศูนย์ใส่ทั้งหน้าเอาลองเบิ่งก็เป็น เป็นความฝันนะครับเว้าสู่ฟังนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
เท่านั้นตัว
นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าที่แน่ๆนี่ วันนี้มีราวพัฒนานะครับผู้ใดสิไปเล่าวกะกะ
ก็ไปตัวติ
กะลองไปก่อนเบิ่งครับอุ้ยแต่ว่า ตัวเลขมันอยู่ในชุดเลขเล่าวที่ประจารย์ให้ไว้อยู่เด้ครับนี่
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ เลขเล่าวที่ประจารย์ให้ไว้ตะตะมือมือใดละมือก้อนบอกว่าอาจารย์ให้เลขเล่าไว้
เออแม่นอยู่ วันศุกร์แต่วันศุกร์พุ่น
ครับ ที่เอาให้ผมไป
อืมไปจับสามตัวล่าลองดูสิ
อ่ะ ครับ จับสามตัวเล่าลองเบิ่งบ่ครับ
อืมจับสามตัวเลย
ครับ
ตัวเที่ยกันกันกันว่าตอนว่าที่แม่นออกล่าปั๊บเลย
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์ครับ ถ้าปกตินี่ ถ้าใครมาอีหลีถ้ามันจะมีนี่มันจะมีศูนย์ มีศูนย์มันมักจะออก ศูนย์กับมันงวด อ่า ที่มันเคยออกปีนี้มันก็มีแต่ศูนย์ห้ากับสามศูนย์ที่มันเคยออก เวลาที่ปูออกใครมาให้แต่ว่ารอบนี้บ่แม่นปูออกมาให้เนาะแต่ว่าจักแม่นผู้ใด
ก็มีเออมีออกซ้ำนี่แหละกันเพิ่นเอาไข่มายามใด
ครับ ถ้าเพิ่นเอาใครมามีแต่ออก
ที่นี่แต่ว่าที่เน้นๆนี่มันจะเป็น05กับโลดดิ
กับสามศูนย์ถ้ายามใดใครน่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่
แต่ว่าสุเที่ยวก็เอาไข่เป็นหน่วยมงกงมาให้เดี๋ยวนี้มันแตกนี่เทิงศูนย์พร้อมอาจารย์นะ
อันนี้บ่มันไข่แตกเพิ่นเอาไข่หน่วยมาให้น่ะ
อันละแต่ว่าโยนเด้
เพิ่นก็เลยโยนดึก
เออก็ได้ดึกทิ่มมันศูนย์น่ะนะ
โยนให้มันแตก นั่นน่ะ
อืม
มันมีศูนย์ตั้งแต่อาจารย์ศูนย์พุ่นเดะเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าศูนย์ตัวหนึงเพิ่นดึกถิ่มดิ
ดึกทิ่มก็สิมันแตกก็เห็นคือเก่า
ไข่
ก็เหลือศูนย์ตัวหนึ่งตัวบัด
แล้วมันสิแตกบ่ศูนย์
แตกซะเดะ
เอาก็อยู่ในนี้คือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
061 นี่ล่ะนะครับหรือว่าผู้ใดมักจังไหนสิจับหมุนไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วเด้
ค่ะ
นะครับ หน้าที่ของเฮาก็ไปแปลเอาเอง วิเคราะห์เอา เอาโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนสำหรับแนวทางความฝันต่องวดของอาจารย์ไข่เนาะครับเนาะก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับว่ามันจะมาหรือบ่มาเพราะว่าฝันก็เว้าสู่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้สติพิจารณา
คันมาถามบ่เว้าความฝันให้ฟังก็สิว่าอีกก็เลยเว้าให้ฟัง
ครับผม
อันนี้บ่บ่รับประบ่รับประกันนี่ว่ามันสิออกแท้บ่แท้บ่มันบ่มีเปอร์เซ็นต์ให้นะบ่มีจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์ให้อะนะ
ครับ
อันนี้เว้าเว้าความฝันให้ฟัง
ครับบ่มักกันแล้วไปเนาะครับอาจารย์เนาะฟังเบิ่งเอาบาดนี้
อ่า
แล้วท่านตัวบาดนี้
ก็สิแล้วตัวกันบ่ฮอดแรงโลด
ครับ เอาว่ากัน
มีแต่ฮอดแรงได้บ่เว้าตอนนี้ฮอดแรงได้บ่
เอาท่านนี้รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
เอาเอาเอาซั่นเอาสาธุสาธ
ครับ
ุ